ซ่อมรถ CRV ที่เปิดหลัง เปิดไม่ได้ วืด เริ่มต้นที่หาอะไรมางัดตรงนี้เปิด แล้วก็ไขน็อตตัวนี้ออก ซึ่งเป็นน็อตตัวยึดตัวฝาหลัง นี่นะครับ พอเราไขออกก็จะเป็นแบบนี้ พอเราไขน็อตตัวนี้ออกได้แล้ว ทีนี้เราก็ใช้มือกระตุกดึงนี้ออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดึงก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเปิดประตูออกมาได้แล้ว เมื่อสักครู่มันเปิดประตูออกมาไม่ได้เลย เพราะว่าตัวพลาสติกตัวนี้ติดดึงออกไม่ได้ ดึงออกเลยไม่ได้ ผมเลยใช้การอ้าจากข้างใน อ้าจากข้างในแล้ว ดันล็อกซึ่งอยู่ตรงช่วงนี้ขึ้น มันก็ทำให้ตัวล็อกที่ล็อกตรงเนี้ยหลุด ซึ่งเป็นตัวนี้ที่หักนะครับ เป็นตัวนี้ที่หัก เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ไขกัน ตอนนี้เอาฝาเอาหลังออกมาได้แล้ว พอเวลาตอนเราดึงฝาหลังเมื่อคู่ครับ พอเราดึงออกมาแล้วอะครับ มันยังติดอยู่ตรงนี้อยู่ ซึ่งตรงนี้ครับจะมีเขี้ยว นี่ครับ ซึ่งยังติดอยู่ เราต้องเอาไอ้ตัวที่เมื่อสักครู่อยู่ตรงนี้ครับ ออกมาจากตัวพลาสติกตรงนี้ก่อน ทั้งสองด้านออกมา เสร็จแล้วเราก็ถึงจะดึงฝาหลังขึ้นได้ให้พ้นตรงนี้ โดยที่มันไม่หักครับ ไม่งั้นถ้าเราดึงออกมาเลย เขี้ยวตรงนี้จะหักได้ครับ อ่า ตอนนี้เราไว้นี่ครับ ผมจะลองจำลองเมื่อครู่ให้ดูนะฮะ คือเมื่อครู่ตอนที่เปิดไม่ได้อะ คือประตูมันปิดอยู่ ผมดึงและผมอ้าออกมาได้ ผมแง้มตรงด้านนี้ออกมาได้ ซึ่งมันก็ตรงกันอยู่กับช่วงนี้ ธรรมดาครับตัวล็อก มันจะอยู่ประมาณช่วงนี้ ใช่ไหมครับ ผมเลยต้องขึ้นมาดันตัวนี้ขึ้น พอมาดันตัวนี้ขึ้นปุ๊บ ตัวล็อกตรงนี้ก็จะอ้า พออ้าปุ๊บ ก็เลยทำให้สามารถที่จะเปิดประตูหลังนี้ออกมาได้ สาเหตุที่ตรงเนี้ยของเราหักเนี่ยครับ เดี๋ยวเราต้องมาแก้กัน เพราะว่าชุดเนี่ยครับหักออกมาทั้งชุดเลย ซึ่งเป็นชุดที่อยู่กับตัวบานดึงประตูเมื่อสักครู่ครับ ตรงนี้น่าจะมองไม่เห็นเนี่ยครับ มันน่าจะเป็นอยู่เนี่ยประมาณช่วงล่างเนี่ยครับ เนี่ยถ้าเราประมาณช่วงล่างตรงช่วงเนี้ยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ น็อตที่เราต้องไขเพื่อเอาตัวมือจับออกคือตัวนี้ กับตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับ โดยใช้ประแจเบอร์สิบ ให้ทำงานง่ายนะครับ แกะตัวสลักสองตัวนี้ออกก่อน ซึ่งเป็นตัวเซ็นทรัลล็อกนะครับ ออกก่อน แล้วก็ไขเอาตัวชุด ล็อกตัวนี้ออก ชุดล็อกตัวเนี้ยวิธีการเอาออกนะครับ มันจะมีสลักตรงนี้ นะครับ ซึ่งเป็นตัวสีน้ำตาลเนี่ยล็อกอยู่ นะครับ ก็เหมือนกับตัวล็อกทั่วไปอะครับ คือมันจะมีเดือยกดเข้าไป แล้วก็แค่ปลดเดือยออก แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็เอาไอ้ตัว ชุดนี้ออก เราจะได้ไขตัวข้างในได้ง่าย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองมาทำดู ทีนี้พอเราไขเอาตัวนี้ออกมาแล้ว ทีนี้ก็จะง่ายแล้ว เราก็จะเห็นตัวสลักประตูแล้ว ทั้งสองอันก็จะแกะออกมาได้ไม่ยากแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาลองแกะสลักประตูออกมาอีกที พอเราไขน็อตทั้งสองตัวออกแล้ว ทีนี้ไอ้ตัวแรกที่อยู่ฝั่งด้านนี้ เราก็ต้องแกะสลักตัวนี้ออกก่อน นี่ครับ แกะสลักตัวนี้ออก ก่อนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เราก็ต้องเอาตัวเนี้ยง้างขึ้นแล้วก็ดันออกด้านหน้านี้ก่อน นะครับ รูปร่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อสักครู่มันอยู่อย่างนี้ ล็อกตัวนี้ไว้อยู่ เราก็ต้องง้างขึ้นแล้วดึงออก นะครับ ทีนี้ทั้งสองด้านก็โดนแกะสลักออกหมดแล้ว ออก ก็จะเป็นด้านหน้านี้ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะออก นี่ครับ ตัวนี้ที่หักก็คือด้านนี้ตรงนี้ กับ ตัวนี้ด้านนี้หัก นะครับเดี๋ยวเราต้องลองดู จะแก้ไขยังไง เนื่องด้วยตัวพลาสติกหัก ผมเลยต้องแก้ไขโดยการใช้กาว กับผงซักฟอกในการติดช่วงตัวพลาสติก แล้วก็ใช้สกอตเทปทากาว ร้อนแปะเข้าไปซ้ำอีกทีหนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นพลาสติกตัวที่จะมีเดือย ซึ่งหมุนได้อยู่ <coughs> ซึ่งไม่สามารถติดได้เหมือนเดิม ตัวนี้ผมเลยใช้การใช้ลวดขนาดเล็กล็อกเหนี่ยวให้ติดกับตัวพลาสติกไว้ น่าจะช่วยเยียวยาได้สักระยะหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องหาอะไหล่ตัวใหม่มาเปลี่ยน แต่ต้อง สามารถใช้งานได้ก่อน เดี๋ยวลองประกอบดู ว่าโอเคไหม น่าจะใช้แก้ขัดชั่วคราวได้ เดี๋ยวเราลองประกอบเข้าคืนก่อนนะครับ นี้เราก็ประกอบเข้าที่เดิมแล้ว โดยน็อตสองตัวล่างเราก็ใส่เหมือนเดิม ทุกอย่างใส่เหมือนเดิมหมด ตรงซีลตรงนี้ต้องพยายามให้แน่นเพราะมันจะมีรู ตอนนี้เราใส่เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวลองประกอบ ดูนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว ใส่ตัวปลั๊กของตัวเซ็นทรัลล็อกด้วยนะ ปลั๊ก ขั้ว ต่างกันครับยังไงไม่น่าจะใส่ผิดอยู่แล้ว น็อตอะไรทุกอย่างใส่ให้เหมือนเดิมหมดครับ เดี๋ยวเราลองดู อ่ะเดี๋ยวเราลองเทสนะครับ อันนี้เราลองกดล็อกก่อน ล็อกแล้วก็เปิดไม่ได้เหมือนเดิมนะ อ่ะลอง คลายล็อก โอเค ได้แล้วครับ เหลือประกอบเข้าล่าง เป็นอันเสร็จครับ โอเคประกอบเสร็จเป็นอันเสร็จสิ้น ปิดฝา เรียบร้อยครับ เราลองเทสนะ นี่ครับส่วนของเบาก็ออก เรียบร้อยครับ เป็นอันจบคลิปนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามได้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ สวัสดีครับ เรียบร้อย